เฮ้ย ทิ้งขยะแบบนี้เดี๋ยวครูก็ว่าเอาหรอก นี่มันหน้าห้องพักครูเลยนะเว้ย
เออน่าไม่เป็นไรหรอก ไม่เชื่อก็คอยดูสิ
เฮ้ย พวกพี่เขาทิ้งขยะ ไปช่วยพวกพี่เขาเก็บกันเถอะ
ปะ
โอ้ ดูสิ น่าอิจฉาพวกรุ่นพี่เขาจังเลย ทิ้งขยะก็มีคนมาเก็บให้ เฮ้อ ดีจริงๆ
นี่น้องๆ จะไปอิจฉาเขาทำไม พวกไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ต้องไปอิจฉาเชื่อพี่
ภาษาไทยวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากการบ้านให้ทำการบ้านให้เรียบร้อย แล้วให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลด้วยว่างานครบหรือเปล่า อย่าลืมทำเวรด้วยนะคะ เชิญค่ะ
นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณ นี่พวกเธออย่าลืมทำเวรด้วยนะ
เฮ้ย เวรนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลยว่ะ
ปะเตะบอลกันดีกว่า
ก็ไปดีครับ แล้วเวรเราจะทำยังไงดีวะ
มันจะยากอะไรวะ
จริงด้วยว่ะ
เฮ้ย พี่เขาจะทำเวรแล้วอะไปช่วยพี่เขาดีกว่า
ปะ ให้หนูช่วยดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง พี่เกรงใจอ่ะ แต่ว่าเย็นนี้พี่ต้องซ้อมบอลตอนเย็นด้วยสิ ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะพวกหนูเต็มใจ เดี๋ยวพวกหนูจะทำให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ พี่ไปเล่นบอลให้มีความสุขเถอะค่ะ
จะดีเหรอน้อง
ดีค่ะ
ฮ่า ดูสิ เวรตัวเองไม่ทำ แต่ไปช่วยพวกรุ่นพี่เขาทำเฉยเลย แย่จริงๆ
ใช่ งั้นเราไปตักเตือนพวกนั้นกันดีกว่า
ไปไปกันเถอะ
นุ่นมิวทำไมไม่ไปทำความสะอาดห้องเรา ห้องเราสกปรกมากเลย
ทำไม ก็เราอยากทำห้องนี้ นายยุ่งอะไรด้วย
ถ้าอยากให้ห้องสะอาดนักอ่ะ ก็ไปทำเองเลย
พวกเรามาเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ แต่ถ้าเธอยังไม่ทำ เราคงต้องไปบอกครูแล้วแหละ
ขี้ฟ้องว่ะอยากฟ้องนะก็ไปฟ้องเลย
คุณครูครับ ว่ายังไงคะลูก
เมื่อวานนี้พวกผู้หญิงไม่มาทำเวรเลยครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พวกผู้หญิงไปช่วยพวกรุ่นพี่เขาทำครับ
อืมแล้วตอนนี้เพื่อนยังอยู่บนห้องไหมคะ
อยู่ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นไปดูให้นะคะ
ครับผม
เอ๊ะ ทำไมไม่คุ้นหน้านักเรียนกลุ่มนี้เลยนะ มาทำอะไรที่ห้องนี้คะ
เออคือพวกหนูมาทำเวรให้พี่เขาค่ะ
อืม ทำไมไม่ไปทำให้พี่เขาล่ะ รู้ไหมว่าการที่พวกหนูเนี่ยจะชอบหรือว่าชื่นชมใครไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือ หนูไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
นี่นาย พวกเราขอโทษนะที่เมื่อวานพูดแบบนี้กับพวกนายไป พวกนายให้อภัยพวกเราได้ไหม
เอาน่าไม่เป็นไรหรอกยังไงพวกเราก็เพื่อนกัน เรื่องแค่นี้ให้อภัยกันได้
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยครูก็ให้เก็บขยะคนละห้าชิ้นเลยถึงจะได้บอลมาติ
แล้วเราจะทำไงดีวะ
น้องครับ ช่วยพี่เก็บขยะได้ไหมครับ
พวกหนูคงช่วยพี่ไม่ได้หรอกค่ะ ต้องทำการบ้านค่ะ
แต่ยังไงพวกหนูยังชอบอยากทำให้พี่เหมือนเดิมนะคะ
พวกพี่ก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของพวกพี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆ เขาก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ พวกเธอก็กลับไปรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง เชิญค่ะ
ครับ
เราทุกคนเกิดมาล้วนมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่แตกต่างกันจำไว้นะคะเด็กๆ เท่ได้ก็ต้องเรามีความรับผิดชอบด้วย นะคะบอยแบนด์สปส.